สวัสดีค่ะ เจอกับน้องสาวอีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะจะได้พบกับรถสร้างเงิน รถสร้างงานค่ะ เจ้า D-MAX Spark EX คันนี้เลยค่ะ เป็นปี 2015 เครื่องยนต์ 2.5B ที่มาพร้อมกับคอกรั้วสูงเมตร 8เลยทีเดียว พร้อมกับแป๊บน้ำเงินอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวตามน้องสาวไปชมกันค่ะ เจ้า D-MAX Spark EX นะคะ ตัวรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็เป็นโฉมสุดท้ายค่ะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น 1.9 นั่นเองค่ะ สำหรับล้อคู่หน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อกระทะนะคะ ซึ่งยางก็จะเป็น Goodyear ตัวนี้ขอบล้อ 15 ค่ะสำหรับล้อหลังก็จะเป็นกระทะผ่านะคะ ตัวนี้เป็นยางเบิกใหม่พร้อมยางมิชลิน XCD2 ผ้าใบหนา 8 ชั้นนะคะ สำหรับช่วงล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเสริมแหนบบนมา 5 แผ่นนะคะ แหนบล่างอีก 5 แผ่นค่ะ พร้อมกับโช้ค 2 ต้นนะคะ ซึ่งสามารถที่จะบรรทุกหนักได้ถึง 2-3 ตันเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวคอกกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวคอกมีความสูงอยู่ที่เมตร 8นะคะ แล้วก็ใช้ในส่วนของแป๊บน้ำเงินอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับตัวล็อกด้านหลังนะคะ ตัวนี้ให้มาถึง 2 ชั้นนะคะ ก็จะมีล็อกที่มาเดิมจากฝาท้ายนะคะ เดิมโรงงานแล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็นตัวล็อกที่เสริมมากับตัวคอกรั้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันดูค่ะ ว่าเครื่องยนต์จะแน่นขนาดไหน โอ้โห เครื่องแน่นมากเลยทีเดียวนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้องสาวพาไปดูภายในห้องเครื่องกันบ้างค่ะ เรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันต่อนะคะ ภายในห้องเครื่องก็แลดูสะอาดนะคะสำหรับ Isuzu D-Max EX Spark คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ DDI 2.5 ลิตรนะคะสำหรับภายในห้องเครื่องนะคะ โดยรวมแล้วดูสะอาดมากๆนะ จะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะ ในส่วนของตัวน็อตนะคะ ก็ยังเดิมนะ ไม่มีรอยขยับนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ หรือรูกลมนะคะ ก็ไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะคะ ขานหน้าเดิมนะคะ แผ่นเพจก็ไม่มีรอยถอดแต่อย่างใดเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีรอยถอดนะ มีในส่วนของแผงกันความร้อนนะคะ หรือจะสังเกตนะตัวฝากระโปรงนะคะ สติกเกอร์โรงงานยังอยู่ครบเลยทีเดียวค่ะ สำหรับเจ้า D-MAX SPARK EX คันนี้นะคะ สามารถที่จะบรรทุกหนักได้ถึง 2-3 ตันเลยทีเดียวนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ราคาขายเพียงค่ะ 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 19,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนสบายๆเพียง 7,000 กว่าบาทนะคะ ซึ่งสามารถที่จะถอยออกไปนะคะ สร้างเงินสร้างงานนะคะ ในส่วนของรายได้ค่ะ เรียกว่าเกินยอดผ่อนแน่นอนนะคะ ให้รถค่ะ สามารถผ่อนตัวของเขาเองได้เลยนะคะ อย่ารอช้าค่ะ รีบมาถอยเพื่อไปสร้างเงินสร้างงานกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ของน้องสาวค่ะ 0630795995 ค่ะ 0630795995 และอย่าลืมกดติดตามน้องสาวไว้ด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าน้องสาวจะนำนะคะ รถสร้างเงินสร้างงานรถไปทำเงินล้านรุ่นไหนมาให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวค่ะ ไปบรรทุกผักก่อนเลยแล้วกันนะคะ ไปแล้วจ้า